สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพลชวนหนองนวลนะครับ อยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เลขที่ 033 นะครับ อยู่ปวช 1 วันนี้ผมก็จะมา นำเสนออาหารนะครับ ไปดูเลยครับ ขั้นแรกก็ใส่พริกลงไปครับ พริกกับกระเทียม แล้วก็ลงไปตำนะครับ อันนี้ก็ตำไปจนมันละเอียดเลยนะครับ พอ ละเอียดได้ที่ก็ตั้งกระทะได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแค่พอดีนะครับ แล้วก็รอจนน้ำมันได้ที่ก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำลงไปเลยครับ แล้วก็ลงไปผัดได้เลยครับ ลงไปผัดจนกระเทียมเป็นสีเหลืองนะครับ เริ่มหอมก็ใส่หมูลงไปหมูสับนะครับ อันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะครับ ก็ ผัดสักพักก็ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับ เป็นฝาเขียวนะครับ ฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่พอดี แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ อีกอย่างก็คือน้ำตาลนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ผัดให้เข้ากันจนหมูสุกนะครับ พอหมูสุกแล้วเดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพราได้เลยนะครับ ใส่ใบกะเพราก็ผัดไปสักพักนะครับ ตอนนี้ปิดไฟเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ พอผัดเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สามารถรับประทานได้เลยนะครับ กินคู่กับข้าวได้เลยครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ